สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคน มื้อนี้สาวน้อยตื่นแต่ดึกๆเด้อพี่น้องต้านตีสี่ตีห้า ลุกมานึ่งข้าวเดี๋ยวสิได้เข้าไปในบ้านไปใส่บาตร ไปทำบุญ บุญเดือนสามบุญข้าวจี่ บรรยากาศตอนเช้าๆบ่ทันได้แจ้งนะจ้า อากาศดีคัก เป็นเย็นๆจักหน่อย
น้ำท่วมแม่ก็เฮ็ดแล้ว
สาวน้อยก็มาฮอดในบ้านน่ะเด้อจ้า พ่อเพิ่นก็จี้ข้าว เขียบพี่น้องข้าวเขียบจี้ข้าวจี่ไว้ เดี๋ยวสิพากันไปใส่บาตรจ้า สาวน้อยก็จัดแจงของไว้ถ้าไปใส่บาตรเด้อจ้า ไปใส่บาตรกัน
ตีหนึ่ง เอ้ย ผู้ใดละนอนเขาคุ้มเขา บ่ยาก
เออเฮาคือบ่ได้ดอกไม้ล่ะ เจ้าเอาแล้วบ่ดอกไม้
ด้วยปัญหาสุขภาพครับพญหลอดเฮาคุณแม่จุดสีเข็มคุณพ่อคน นะครับ เขาที่ สามกิโลกรัมอ้าวสาธุนำ พอคนในจิตพอจันดีพอเที่ยงเฮา มีอายุวันนะสุขภาพครับคุณแม่ละคร ศรีอุไรคุณพ่ออุดรไอ้บุญไทยเนาะ พ่อบุตรหลานร่วม พร้อมครอบครัวนะครับตลอดทั้งบุตรหลานครับเอาครับขอบคุณขอบคุณผมพ่อผมใจเป็นโดนครับคุณแม่ คุณพ่อศรีวอุไรคุณพ่อวันนา ศรีวอุไร พร้อมครอบครัวและบุตรหลานครับร่วมทำบุญนำหนึ่งร้อย ยี่สิบบาทจากสาธุน้ำเด้อ กับพระเยเอ คุณแม่น้อง
ผู้ขาดีๆฝากแน่
มีอายุวันนะสุขภาพกันแล้วกันครับ
ฝากมาใส่น้ำมูเพิ่นแน่
พระพุทธาบุญศรี
อ๋อสอดเกิบกัน
อ่า พอพิสดานะครับคือเป็นพอพิสดาบุญศรี เรียกว่าจารย์พุทธ
เสร็จพิธีจากทางวัดแล้วสาวน้อยก็ มาอยู่ร้านค้าของแม่ย่าเด้อจ้าแม่ย่าเพิ่นขายของอยู่โรงเรียน สาวน้อยก็มานั่งกินข้าวปุ้น มานั่งคุยกันกับพี่น้องนั่นล่ะจ้า มาเล่นอยู่โรงเรียนมันเป็นศาลาขายของจ้า ได้นั่งคุยกันเล่น มาเด้อจ้าพี่น้องมากินข้าวปุ้นนำกันสาวน้อยกำลังสิกินข้าวปุ้นพอดี คุยกันแตกสวดๆฟังเอาเด้อพี่น้องจะคุยกันหยังกันแน่ตามประสา พ่อแม่ล่ะจ้ะ ลูกอยู่โรงเรียนคุยเรื่องเด็กน้อยหมู่นั่นล่ะ โลด
ยังบ่อยากเล่าเรียนก็ได้
เอาโลด
นั่นเป็นหยัง
ถ้ามันตั้งขึ้นได้ก็กินได้ตัว
เออ แซ่บอยู่ตัว แล้วเรียน
แม่ บอกที่ดีภาษาเฮียน เย่ห่วง
หาว่าได้แก่เรามันก็มาว่าน
ปีคนที่สองมันอยู่บ้าน
หาพ่อได้กินเหล้ามันละบัก
สืบ
บักพร้าวอีแดงเอาบัก
แดง
สืบข้องไก่มาหมก
พร้าวแห้งมาหันยังน้อยนึงอ่ะนั่น
แดงมันบ่รักไป
กินกินนั่นนี่แล้วกระเพาะนี่แล้วแห้งกินนั่น
จาง แล้วเอียจางไปเนี่ย
อย่ากินหลายเรื่องนี้บุญอืดซะที่
ฮะ
แล้วเจียจะก็ไม่ได้จาง
ดอก อย่ากินหลายกินเพราะหาอยาก
เรียกแต่ตอนบ่ เรียกแต่ตอนที่ทางกัน
เป็นยังไงเขาวางไดหมู่บ้าน
ถ้าเราก็พอบาง
มาแล้วแล้วแต่กินแล้วก็ อันนี้ก็กระล่ำอย่ากินหลาย คอยกินแล้วคอยอืดคอยว่าเป็นตะยูมันไข่น้ำกรด อ้ำอีแซ่บไม่ทางแซ่บมากินลงไปเออกลางคืน
นั่งรถนั่งรถ
ว่าอันนั้นชอบมันไปนะ
ว่ามันสิบ่หนาวบ่ลม มีซีรีส์มื้อเช้ายัง ธรรมดาอยู่
เอ้ยไม่ยี่แจ๋เจ้าเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
กระแส
โอ้ ยุ่ง
กระแสกระแสกระแสดวงกระตู้ นี่ครับนี่ไงกินงานบ่ตูมึง
มีตัวนี้ใหญ่กัน โอ้ยคนเบาได้นั่น
เออตัวนี่
เก็บแต่นั่นไว้จ้ะ
เขาตั้งกล้องอยู่แต่เลยว่า
ว่ามันม่วนในแม่ย่าข่อย
บ่จักแล้วจักสิกล้องบ่กล้องแล้วนั่นไงแต่
แม่ย่าข่อยยังเว้าอีหยัง
ว่ามันกูก็บอกอะไรจะติดตั้งเดียวละหน่อย น้ำกูบอกมันก็จะตั้งอยากจับใจกูหลวด
บ่ใส่กล้องเอาบ่ใส่กล้องเอา
มันเข้ากอง ถ้าเจ้าสิว่าแม่ย่าข่อยเว้าบ่ม่วน ข่อยจะจักเจ้าโพดทอก
คนอันสุภาพ สุภาพมันบ่
ไผสิบ่จักทำเจ้า
เขาบ่ให้ออกกันนั่นปานใด
ด่าด่ากูก็ด่ามึงหลวดมึงก็ซ้ำลูกกูล่ะ
แม่นอยู่ด่าก็ด่าอยู่น่ะทางด่านี่เขาอัดกล้อง
ซ้ำลูกกูล่ะมึง
ให้ออกโทรศัพท์เขาจะว่าเจ้าบ่ม่วน
ออกหมดประเทศ
มึงรักกล่องเดียว
หมดประเทศเลยเออเอาไปซ่อมมึงเนี่ย
ได้ยัง
ขอโทษเด้อบางเออ
กินมากิน เย็นกูก็กินอยู่ที่หัวเสาอยู่เฮียนตีอยู่นึงเนี่ยกูห้องสองไว้ ว่าเผ็ดเป็นแม่ว่ามันเฮ็ดเผ็ดมันบ่เผ็ด
เออกินอิ่มโลดจังสิกินดอกกินโลดสักกันโลด
มันกลางเขาเจ้าจะขึ้นไปเฮ็ดกลาง
กินกาแฟ
แม่ที่เบิ่งกูก็ยำมันเข้มเนาะ เอาน้ำปลาใส่ที่ไหนน้ำปลาแม่ก็มีตัวนั้นเด้ นั่นแหละน้ำปลาเจ๊กันจางนั่นหอยอยู่น่ะ
กาแฟ
มันว่ามันจะพุ่น
โอ้ อ้วนตอนนี้เว้ย
มันก้อนเด้อไงแม่มันกันนะ
นี่ ลงแต่ลงซาเพราะว่าสิลงมากก็สิมา
ลมปลาคนหลายใจ
อืม
คนซาลง
ว่าอย่างน้อสายลมปีนี้ แต่ลมพัดมาดี
เอาร้องเพลงเอา
ว่าก็สินั่นว่ามันสิมาก็บ่มาบ่ก็ได้เฮ็ดง่ายวะ ฮะ มาอยู่ดียายค่ะ มันได้โทรไปหาน่ะโทรหาบอก
โอ้ยจบแล้ว
ถ้าเนี่ยมันโทรมาก็มันดัง ขึ้นชาติโลก ขึ้นที่บาททุ่มหนึ่งกับต้องสองต้องสองมาก
มันก็ย้อนไปรับเลย
เรียนมันเรียกไปนะ ไปยัง ไปนั่นแจ๊กไปยังเธอบอกว่ามันสุดเนี่ย
ไปบ้างมาตั้งไป
ไปอยากอันนั้นนะแม่ มันนั่นมาจอนั่นให้มันมาว่า
ร้อน
นี่เนี่ย เยลี่เนี่ยมันเป็นหัวนั่นนะ
กูมาให้อีโอโอ้โอ้กูมาให้เอียน
อีหง เออ
สามหัวมันเอามาให้อีหงหัว
มันหวานบ่ มันหวานบ่
มัน
เบิดแล้วอยากได้อยู่ที่ว่ามันบ่มีว่าซั่นดอก นั่นห่วงโอ้มันแม่กูบ่เข้าไปนำเพิ่น คือเด่น
เอาบักจานบ่ได้เงินเนาะ
โอ
มันขอ้ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ว่าบ่มี
อ่า
กูสินำบ่เงินไว้มันน่ะ
เอาไปถามที่มันไปและบ่
บ่ไปดอก
เออเด้อ
รถเขามาหับดิล่ะ
จังว่า
รถตั้ง
มันแม่นขั้นนั้นบ่
อันรถยังสนั่นรถกลางๆเลย
มันแม่นขั้นนั้นบ่ซั่นที่ว่าขั้นนั้น
แล้วหรอ
ขั้นต่อมา
ว่า แม่ก็ไม่คุยกับเขามา
มีมีรถก็มีแม่ยิงสองคน ลงจากรถ
อืมแม่
ต่อไปเนี่ยก็จะไปที่จากเลย
ไปบ้างครับ
โอ้ยเดี๋ยวเขาก็นั่นแหละ
อันนี้เตียงอยู่บ่ยัง
โอ้ยลมครับ
ยืมหมู่ซั่นล่ะมันบ่กลับมาเอา
มันยัง
มันว่ารถอยู่มาเดี๋ยวบอกกล้าบ่ารถอยู่มาปะ แบบโอ้โหมันกินแบบครับ
มันบ่เบิดก็บ่ว่าเลย กินโลตายกิน โอ้ยบ่ลงก็ลงสองคนโหลดกับยายหน่อย โทรศัพท์ก็ได้บ่ลงนำกันว่านก็ลงแล้วล่ะ
เอาเมื่อนึงอัน
เฟซก็ได้ได้อยู่
ดูแขนเสื้อแขนผ้านะครับดู
ได้อยู่ค่าไฟบ่ได้เสียสองเดือน
โอ้ยอยากได้เนี่ย อยากได้เด้
อยากได้อยากได้
อยากได้
บ่มัมกับเบี้ยนั่นบ่
แต่เฮ็ดเอาเรากินก่อนมันนะ
เออ เอาลงไปเช็คเอาดิ
ได้บอกได้กระเฮ็ดเอาหม่อมมึงไป กินก่อนมึงไปบัด
ครู่สิรับไปเบิ่งซื่อๆซุ่มสิจบปีนี้เออ
โอ้ทุ่มที่จบเขาบอกมาซื้อสุปี
ซุ่มเขาสิจบสามคู่สิมันสิจบ
เออ
เขาบอกมาคือสุปี
สามคู่สิให้ไปเบิ่ง
ติดได้
บ่ โอ้ยเขาบอกทีมบอกอันนี้ล่ะบักซุปบักทีมบักทีมบัก
โอ้ย
เทเทค เขาบัก
คิดเขา
นน
คิดนี่บ่ได้บ่พอ
สีบอกว่ายายดวงพุ่น
ยายแต่จงเอาฟ้ามาขังทางนี้
โอ้
ฮะ
ทางนี้
เขาเขาล่มนี่ละดา
เออ เขาว่าสิหนาวไปฮอดวันที่จะไดก่อนมันสิ้นเดือนพุ่น
คนเขาเขามันบ่หลายเขาก็สิลงมาหักเขาไปเดือนละ
สิบสองคน
แม่วางเขาไม่ลง
หมอดสามเลยเออ ไอ้ตะหมอดสาม
แต่ถ้าซุ่มเขาสิจบ เอายังมาเรียนบัตร มือนั่นก็เทคนิคมา
เอามาสามเขาสิจบมันสิมีโรงเรียนแต่ละโรงเรียนเขาสิมาแนะแนวให้ว่าเจ้าสิ
อาทิตย์สอง เอ อ เออ
เออเขามาแล้ว
ไปเรียนไสเรียนไส
สูตรนั่นกันมา
เขามาจะหนึ่งแล้ว
แม่น
เทคนิคเทคนิคยโสก็มา
เออ
อืม
สูตร
อืม
ที่
ก่อน
นั่นล่ะ
จะตัวเขามา
อาทิตย์ก่อน
เขาสิมาแนะแนวแล้วว่า
แล้ว
โอ้ย
อยาก
แบบว่า
ไปเข้ากับใจกัน
สนใจไส
บ่เขาดอกคือว่ามันสิเขาเส้นหมด
เจ้าสิมาเรียนสาขาหยังจ้า
นี่ล่ะ
มันสิเขามันสิเขา
เรียนเต็มหมดนี่ล่ะ
อ๋อเขา
เออเขามา
เส้นหมด
ได้มุ่น
แนะแนวให้ไปเขา
สายตรง
อยากให้มันเลี้ยงคู่ค่อมนั่นล่ะอ้าวมาเว้าเลี้ยงคู่เขาบ่มัก
เรียน
แล้วแต่มึงจบหกก็คือบ่ต้องตัว
อ่าก็บ่มัก
กันบ่นั่นไปหาเหตุการณ์เหตุงานนะจ๊ะ
เออ
เอาเอาอาวุธให้มันได้มหกก็ซั่นเนาะแล้วก็จบ
บ่อยากต่อก็ว่าต้องต่อ
ถ้าถ้ามันบ่อยากเป็นครูก็ต้องเรียนสายอาชีพมันจะสิได้มีงาน
แล้วกีบก็มันก็ยาโซหมดแล้ว
เฮ็ดเลย แม่น
ก็
อ๋อบ่
ถ้า
บ่ให้มัน
ให้มันไปยโส
ถ้า
ไป
ดอก
ถ้าสิอันอันน่ะ
มันเห่อกันมันสิบ่จบ
อยากไป มันสิบ่จบมันสิได้เมียแม่นบ่คือเขาอมแม่นบ่
เออ อะ
ไปมันสิไปเลาะน้ำแล้ว
นั่นน่ะ
มันวางได้
รถไผคันน่ะ
อ๋อ
เอาก้องเขาเป็นเมียนั่นแหละมันเป็นโรงเรียน
ใส่
ละลายนี่นะ
อาจารย์
เออ
มือใดมันบ่กิน
เบิดปันนี่
บ่มีอาหารถึงตัวละแม่บ่ได้เฮ็ดให้มื้อเช้า
บ่บ่แซ่บ ไปหาหมอว่าซั่นบ่แซ่บว่า
ฮะ
เบิดปันนี่บ่แซ่บไปหาหมอ
มันสิเก่า
มันกินข้าวมันจะจ่อย
นั่นเดี๋ยว จ้า
ไก่
มันน่ะเจ็บท้องท่วมก็เลยจ่อย
มันมากินกับไก่
เบิ่งมันวิเคราะห์ไปจังได๋ก็ใส่ติ่ง มึงอย่ามาเว้า
อ่า
ข้าวก็กินบ่เป็นเวลา
อ่า
น้ำขวดก็กินดี
อ่า
เราก็พอ
มันกินของบ่ตรงเวลามันห่วงเด้
ปล่อยคือกัน
อีปล่อยคือกันนี่แหละ
ใส่กระเพาะเอาว่าอย่าว่าใส่
เออ
อีปล่อยยังบ่กินตักเป็นแต่
ติ
ไอ้ปล่อยบ่กินข้าวแล้วไปกิน
มื้อเช้า
คันเมื่อใดวันหยุดนั่น
บักส้มบัดนี้
อ้อ
บ่กินข้าวคาบเดียว
มันกินบักส้มไปแล้วก็มันก็กัดกระเพาะมันก็เฮ็ดให้
แม่
เจ็บท้องแล้ว
บอกแล้วมันเลือนมันเถียงเหรอ
น้ำมันนี่
มื้อนั้นพาไปหาหมอกลับมาแล้วหมอว่า บ่มากินข้าวกินมากินบักส้มแม่นบ่หนูน่ะว่าซั่นจ้าว่าซั่นอย่ากินบักส้มเด้อบัดมากินยาแล้วเหรอโอ้ยกลัวมามาเฮ็ดบักส้มกินอีกนะ
อ่า กินคือเก่ามันก็กินคือเก่าล่ะ
ไปละเงือดไหล
ยายอวงร้านเพิ่นก็ได้
ผู้ใด แม่นเลย
แม่ก็บอกว่าเออแม่ว่าไปกันเลย
โอ้ยเพิ่นได้ทุนเพื่อน
อันนี้จริงแม่แม่สองคนได้ไป คนละคน
เร็ว
น่ะ
ห่วย
เรียกเรียกเรียกประกันมันอยู่คือบ่ได้
มาแมวบ่ยะมาเถอะ
เรียกสิได้เรียก
เอาบ่ได้เฮ็ดงาน
งานไม่มา งานบ่มา สิมาบ่มาจากหมู่บ้านเพราะว่าสิมาก็บ่มา จังหวะพากันมานั่ง
เอ้ย